แต่ว่าพี่หนาวแล้วพี่อยากจะหุ่นเซ็กซี่ด้วยจะมีบ้างไหม ส่วนทางด้านนี้ค่ะกับ bodysuit ค่ะจากแบรนด์เชอริลอนมาพร้อมนะคะกับนวัตกรรมในการกระชับสัดส่วนค่ะทุกท่านค่ะ ใส่ตรงไหนกระชับตรงนั้น อันนี้ bodysuit ใส่เป็นเสื้อนะคะ แขนยาวก็จะกระชับสัดส่วนนะคะ ช่วงตัวแล้วก็ช่วงแขนนั่นเอง สาวๆท่านไหนนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของช่วงต้นแขน หรือแม้กระทั่งช่วงอกเอวนะคะ แบบไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ หรือบางท่านนะคะกระชับอยู่แล้วหุ่นดีอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะใส่ไว้เพื่อป้องกันผิวพรรณตัวเอง เวลาจะไปออกแดดอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือว่าบางท่านนะคะ อยากจะหุ่นแบบเอวแบบเอวสับๆอันนี้ก็ใส่ bodysuit ได้ แต่หลายๆท่านค่ะเป็นกังวลกวนใจว่าเอ๊ะต้องตา เวลาพี่ใส่ bodysuit แต่ละทีอะเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยพี่ต้องลุ้นระทึกมากๆ bodysuit จากแบรนด์เชอริลอนจะตอบโจทย์ในเรื่องของการเข้าห้องน้ำของพี่ได้ไหม ตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขามีตะขอบริเวณเป้า เวลาเข้าห้องน้ำก็สะดวกสบายมากๆ และวันนี้เนี่ยโปรโมชั่นลด 20%ค่ะ ราคาปกติ 1,100 บาทลดไปเลย 20%อันนี้ ราคาเร้าใจมากๆ ท่านไหนที่สนใจนะคะ ส่วนทางด้านนี้ลดให้กับคุณลูกค้าแล้ว 20%จากราคาป้ายค่ะ